สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ เอ็น เจ เค Family วันนี้นะคะ นิดจะมาลองเครื่องนวดขนมปังค่ะ พอดีซื้อเครื่องมาใหม่นะคะ แล้วก็อยากลองใช้ดูว่ามันจะดีขนาดไหน จะนวดแล้วขึ้นฟิล์มดีหรือเปล่า ตัวนี้นะคะ เขาก็จะชื่อยี่ห้อว่า Phisinic นะคะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า ก็จะมีแบบนี้นะคะ มีหกระดับด้วยกัน เขาเขียนบอกว่าระดับหนึ่งถึงสองเนี่ยให้เป็นการนวดขนมปัง แล้วก็ใช้หัวตะขอนะคะ อันที่สองเป็นหัวใบพัด ระดับหนึ่งถึงสี่ทำเค้ก แล้วก็เป็นแบบตะกร้อแบบนี้นะคะ ห้าถึงหก ใช้สปีดห้าถึงหกสำหรับทำพวกคัพเค้กอะไรแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ นิดซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้ายูโรนะคะ เป็นเงินไทยก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ตรงหน้าจอนะคะ ซื้อในเว็บไซต์ของ Amazon นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลย สูตรนี้นะคะ เดี๋ยวนิดจะใส่ไว้ให้ใน description นะคะ ส่วนผสมจะเป็นสูตรเดียวกันกับตัว ขนมปังนมสดสตรอเบอรี่ที่นิดเคยให้สูตรไว้ แต่อันนี้จะไม่เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ จะเป็นรสแบบนมสดธรรมดาเนาะ โอเคค่ะ อันนี้เราก็ เตรียมแป้งไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี้เรามาใส่ น้ำตาลกันเลย
ใส่น้ำตาลลงไป ใส่ยีสต์ลงไปค่ะ ทีนี้เราคนก่อนนิดนึง ทีนี้ก็จะเป็นเกลือ แล้วก็คนๆก่อนนะคะ เสร็จแล้ว ก็จะตามด้วยไข่หนึ่งฟอง แล้วก็นมสดนะคะ อันนี้นี่จะยังใส่ไม่หมดนะคะ จะใส่แล้วก็เหลือไว้อีกนิดนึงก่อน เราจะมาดูก่อนเพราะว่าแต่ละครั้งความชื้นของแป้งมันก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะ ทีนี้ตามด้วย แป้งเปียกค่ะ แป้ง Tangzhong เนาะ
ทีนี้เราก็จะเอามา ใส่เลยนะคะ โอเค คิดว่าแน่นแล้วเนาะ นี่เราก็จะใส่ หัว อุ๊ย เสียงดังขอโทษค่ะ ทีนี้เริ่มกันเลย นี่ดูหน้าตานะคะ
ดูท่าแล้วน่าจะต้องเติมอีกนะคะ โอเคเติมนมที่เหลือเลยคิดว่าน่าจะโอเคแหละของเหลว ทีนี้เราจะเติมเนยลงไปนะคะ อันนี้ให้เป็นเนยที่ออกนิ่มๆแล้วนะคะ มันจะได้ตีให้เข้ากันง่ายมากขึ้น ขนมคะ
อันนี้ก็จะเบาลงมานิดนึงนะคะ ว่าสลับกันไปช้าเร็วช้าเร็ว อันนี้คือนวด หลังจากที่เติมเนยไปแล้วประมาณสิบนาทีนะคะ เราก็จะมาช่วยเขาปาดโถนิดนึง อันนี้ไม่ทราบว่าเครื่องอื่นจะเป็นหรือเปล่า แต่เครื่องนี้คือเท่าที่ดูคือเขาก็ไม่ได้ทำให้โถ สะอาดเรียบนะคะ อืม อันนี้ดีกว่าเนาะ โอเค ทีนี้ต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงละ อันนี้คือ หลังจากนวดไปประมาณ หลังจากเติมเนยนะคะ นวดไปประมาณยี่สิบนาทีละ เดี๋ยวเรามาดู ขึงฟิล์มสิ ก็ถือว่า ถือว่าได้นะคะ เนี่ย ฟิล์มยังขาดอยู่นิดนึงก็แต่ว่าก็ถือว่าขึงได้ เดี๋ยวเราลองมานวดต่ออีกสักหน่อยเนาะ เรามาดูชิ้นหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคนะคะ ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจ อันนี้คือ รวม สี่สิบ นาทีนะคะในการนวด ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ สี่สิบ นาที สามสิบห้า นาที อันนี้นับตั้งแต่ใส่เนยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่านับรวมก่อนใส่เนยก็ประมาณ สี่สิบ นาทีพอดี ตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นพลาสติกนะคะ จะไม่ใช่เป็นสแตนเลส แต่อันนี้นิดว่ามีข้อดีนะคะ ถ้าเกิด เอ่อ เวลาเรานวดนานๆเนี่ย เครื่องมันก็จะออกร้อนๆอุ่นๆนิดนึงเนาะ แต่ตัวเนี้ย จะไม่ร้อนเลยค่ะ คือนวดไปนานๆก็คือแป้งจะไม่ร้อนเลย จะไม่มีความร้อนจากตรงนี้เลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะคะ
What day?
ที่สำคัญคือห้ามเอาใส่เครื่องล้างจานนะคะ อันนี้คือต้องล้างมือเท่านั้น
Is it?
อืม ผลงานนะคะ ผลงานล่าสุด ของเครื่องนวดขนมปังเครื่องใหม่ น่ากินมาก ตึงเลย